ภาคเหนือนะคะก็มีคนดังที่เป็นที่รู้จักผ่านการคัดเลือกในระดับอำเภอนะคะ อย่างเช่นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นหนึ่งในคนที่ผ่านการโหวตในระดับแรกในกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่คุณนรากรติยายนผู้ประกาศข่าวและพิธีกรก็ผ่านการคัดเลือกในระดับอำเภอ ซึ่งจะเป็นตัวแทนสวระดับจังหวัดในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ขณะที่นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันลงสมัครสวในเขตอำเภอเมืองลำปางก็ผ่านการโหวตรอบแรกได้เช่นเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่เจ้าเจ้าตัวกังวลก็คือเรื่องของการฮั้วกันค่ะจึงเปิดโอกาสให้ผู้สมัครสวระดับอำเภอได้พูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างที่รอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอน ส่วนที่นครราชสีมานะคะมีผู้สมัคร สี่ร้อยสี่สิบสี่ คนจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพค่ะปรากฏว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงผ่านเข้าสู่รอบถัดไปหลายคนนะคะเช่นคุณวิทูลชาติปฏิมาพงศ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาคุณสัมภาษณ์อัฏฐาวงศ์อดีตสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยพี่ชายของคุณแรมโบ้เสกสกล คุณสมโพธปราสาทไทยแกนนำคนเสื้อแดงโคราชคุณณัฐินีพรจันทรโนไทยลูกสาวของคุณทัศนายุวานนท์อดีตสวนครราชสีมาคุณกนกโตสุรัตน์ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะคุณประวัติวิเศษจินดาวัฒนาอดีตสสนครราชสีมาของพรรคเพื่อแผ่นดิน ที่บึงกาฬนะคะกลุ่มที่มีคนสมัครมากที่สุดคือกลุ่ม สิบห้า ค่ะกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการทุพพลภาพส่วนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่นมาเป็นอันดับสองนะคะกลุ่มที่ไม่มีคนสมัครเลยค่ะก็คือกลุ่ม สิบสอง ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมกลุ่ม สิบสาม ผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสาร ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ผู้ผ่านการรับเลือกสวระดับอำเภอมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คนอยู่ในเขตอำเภอเมือง สี่สิบแปด อำเภอกระทู้ สามสิบ อำเภอ ที่เหลือนะคะอำเภออื่นๆรวมแล้ว สามสิบแปด คน ถ้าสังเกตรายชื่อเนี่ยคนที่ได้รับการคัดเลือกในระดับอำเภอที่ผ่านเข้ามาในกลุ่มที่มีผู้สมัครมากกว่า ห้า คนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนมีชื่อเสียงในจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับการคัดเลือกไปหลายคนนะคะมีทั้งนักการศึกษานักกิจกรรมเช่นกลุ่มเก้าคุณนิพนธ์เอกวานิชเจ้าของนักธุรเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเป็นอดีตผู้สมัครสส กลุ่ม สิบสองนายแพทย์พงศักดิ์เกิดวงบัณฑิตเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมยางพารา กลุ่ม สิบหก คุณวารินขาวทองกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตกลุ่ม สิบเจ็ด คุณพิเชษฐ์ปานดำนักเคลื่อนไหวทางสังคมนะคะ คุณพเยียสิริโชติผู้อำนวยการกกตสงขลาบอกว่าการประเมินการเลือกสวใน สิบหก อำเภอของสงขลาก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นนะคะ คนที่น่าจะชื่อคุ้นหูกันนะคะที่ผ่านไปสู่รอบจังหวัดเช่นคุณบรรจงณแสกลุ่มสิบเจ็ดกลุ่มหกคุณสุรเดชนินอุบลนายกสมาคมประมงสงขลาและกลุ่มสิบหกคุณวรพงษ์หรีรักษ์โปรกอล์ฟชื่อดังค่ะ